ทักทายอีกแล้วจ้า มาแล้วเด้อ คนเก่าคนเดิม ปาดพี่น้อง ไปจ่ายตลาดมา จักแม่นหยังต่อหยังพี่น้องพุ้นน่ะ
Så hvor kan jeg hente min
เป็นไงนี่ จักถามหยังก่อน
Sara?
อะไรอีกล่ะ
Sara, hvor, ja, vi havde flere forskellige.
ฮัลโหล อันนี้นี่ มิเค ไป ไป นี่ขนมเจ้า
Kan du ikke lige hjælpe mig en gang?
ไป ไป ไป
Der var den, ja, der var den. Godt, så er det.
ได้ใบเตยพี่น้อง
Godt.
ได้โหระพา เอ้ย ไม่ใช่โหระพา อันนี้ได้โหระพาอยู่ นี่คือโหระพานะคะ มาจากไทยโดยตรงได้พี่น้อง
Ja.
อ่ะ สาระ
Sara, det er dig, der ved, hvad
เออ เออ เดี๋ยวข้อยจะจัดการตอนเย็นนี้
Sara, hvor starter vi?
แล้วตาจะสกาวีออฟเปิดเก็บของเข้าตู้เย็นก่อน
Rydde op først?
Ja.
Okay.
เก็บของเข้าตู้เย็นก่อน เจ้าพูน เจ้าไปหาดูดฝุ่นบ้านไป พอสตูซัวฮูซะ ข้อยจะเก็บของเข้าตู้เย็นก่อน ซื้อของมานะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อน่ะ สรโนสาระแหน่น่ะ แครอท ได้กะทิมาสี่กล่องพี่น้อง กะทิสี่กล่อง พ่อหน้า พ่อหน้า น้ำผัดไทย อันนี้เขาเรียกอะไร ส้มโอ ไชโยโหฮิว นี่จะอบหมูอีกแล้วพี่น้อง นี่จะอบหมูอีกแล้ว ใช้เวลา 3 ชั่วโมงมาเด้อ จะอบหมูนะ ของปกติ ซื้อไข่ เห็นยกแผงมาเลย เอ้ย ได้ฮอดผักชีพี่น้องเอ้ย ผักชีเพราะว่านี่ก็จะทำน้ำยาลาวกินนะพี่น้อง ได้บักเขือมานำ มะเขือมันบ่ ตอนตรงตะกร้ามันบ่มีถุง หยิบได้ห้าหน่วยพี่น้อง ได้บักเขือเด้พุ้นน่ะ เขืออยู่ร้านแขก บักถั่วกับบักถั่วร้านแขก อ้า เบิ่งบักถั่วร้านแขก เขียวปื้ออยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ ก็สิไว้ลวกจิ้มน้ำพริก อันนี้คืออิหยังคะ นี่คือน้ำพริกเผา เด้พี่น้อง พริกเผา ว่าแล้วก็ได้มะละกอด้วยหน่วยหนึ่ง เฮ้ย ตั้งหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งเด้อพี่น้อง หน่วยหนึ่ง พุ้นน่ะ เดี๋ยวมื้อแลงก็จะตำบักหุ่ง อบหมู เมนูวันนี้คือเราจะอบหมูนะคะ เดี๋ยวอัน ขอตัวอบหมู ไปจัดการก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ สวัสดีค่ะ